เอาแล้ววันนี้มันจะมาสอนหานี่นะ หาลูกบอลน้ำนะ ใครที่หามาเจอก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะ ก่อนอื่นนะผมก็จะมาอธิบายเรื่อง map ของ BULLY นะ ในการไปหาบอลลูนนะ ให้เรามาตรงบ้านละสมมติบ้านเราอยู่ที่โรงเรียนนะ ให้เราขับออกขวามาแล้วก็ออกซ้ายนะ หลังจากนั้นก็เจอแล้วครับ มันจะเป็นคุณตำรวจเหมือนเดิมนะ แล้วก็มาอยู่ที่แม่น้ำนะ ก็ให้เราขับมาที่หน้าโรงเรียนนะ ตรงนี้นะหน้าโรงเรียน แล้วก็ขับออกขวาแป๊บ แล้วก็ออกซ้ายก็ถึงแล้วครับ บ๊ายบาย โอเค ก็ดูๆไปนะ เราจะมาเจอคุณตำรวจนะ ให้เรากดรับภารกิจไปแล้ว ที่จริงมันก็ไม่เกี่ยวรับ แต่อยากให้ถ้าใครอยากได้ตังค์ก็ทำภารกิจนี้ไปก่อนนะ มันจะได้เจอแบบง่ายๆนะครับ ให้เราขึ้นมาหลังปั๊มครับ นี่ตรงนี้นะ โอเค ขึ้นไป แล้วก็เตรียมระเบิดไว้พร้อมนะ เพื่อจัดการไอ้เบื้อกสองคนนี้นะ แล้วก็ขว้างระเบิดไปแล้วครับ แค่นี้มันก็จะมีไอ้หานี่นะ แล้วก็จัดการเลยครับ บีบหูมันซะ จึกเขาให้นะ ทำยังไม่สะโอเค แค่นี้ก็จะได้ตังค์จากคุณตำรวจแล้วนะ มันยังไม่จุใจพอครับ หลังจากนั้นครับให้เรามาตรงนี้ครับ ลงมาเลยครับ ใครเลือดเยอะก็ลงมาเลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะจะมีภารกิจนะ ก็คือ ให้ปาลูกบอลใส่มันนะ ไม่รู้จะปาใส่ใครนะ ก็เอาง่ายๆก็คือปาใส่คนจ้างกันเลยครับโอเคเราให้เราขึ้นมาตรงนี้นะ นี่ครับ ตรงข้ามกับร้านเบอร์เกอร์นะ เอ้ยร้านปั๊มนะ ผิดร้านเบอร์เกอร์ ทุยนะ โอเค ให้เราขึ้นมาตรงนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะเจอเนี่ยไอที่มันชอบแกล้งเรานะ แล้วก็นะรับภารกิจก็คือบอลลูนนะ เอ้ย ลูกโป่งนะ ก็ถูกแล้ว balloon water นะ ก็คือเอาลูกโป่งใส่น้ำนะ แล้วก็เอาไปปานะ อย่างเงี้ย นี่ฮะ เห็นไหมมันจะจาก3จะลดมาเหลือ2แล้วครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้ unlock water balloon นะ ก็ให้เราเล็งไว้แล้วก็ปาอัดหน้ามานะครับเหลืออีกหนึ่งทีนะเหลืออีกหนึ่งลูกนะ แล้วก็ทำไปเหมือนเดิม ฟูดแค่นี้ภารกิจเราก็จะผ่านแล้วเราก็จะปลดล็อกแล้วนะ โอเคครับ ก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะ ถ้ามีอะไรผมก็จะมาสอนอีกนะ อยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์ได้นะ ฝากไปกดไลค์ Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตาม Facebook ด้วยนะ ไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับผม อุ้ยตำรวจมา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด